ค่ะหลังจากที่พักกันไปสักครู่แล้วนะคะสำหรับช่วงแรกที่ผ่านมาคุณผู้ชมก็ได้รับชมในเรื่องข่าวสารของการรณรงค์เกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกนะคะรวมถึงการจัดระเบียบท่าเรือ จ้างในส่วนของการข้ามฟากไประนองเกาะซ่องก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะก็ขอให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะระนองเราก็จะเป็นเมืองท่องเที่ยวที่น่าเที่ยวแล้วก็ทำให้เกิดความประทับใจกับพี่น้องชาวต่างชาติรวมถึงพี่น้องชาวไทยที่เดินทางมาจากที่อื่นนะคะเพราะว่าพอปลายปีอาเซียนแล้วเขามีการ เปิดอาเซียนเนี่ยก็จะเป็นการข้ามไปข้ามมาอย่าง อิสระเสรีนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องการจัดระเบียบท่าเรือจ้างจึงเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เราทุกคนต้องช่วยกันปฏิบัติแล้วก็ดูแลแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยของผู้โดยสารนะคะก็ต้องปฏิบัติตามกฎกติกาต่างๆด้วยนะคะและอีกส่วนหนึ่งนะคะที่คุณผู้ชมได้รับชมกันไปก็คือ ในเรื่องของกิจกรรมดีๆนะคะที่เราได้นำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะก็ยังคงมีข่าวที่น่าสนใจยังคงนำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ เปิดเสวนานะคะเวทีเพื่อการปฏิรูปนะคะเพื่อนำไปเป็นนโยบายการบริหารราชการระดับประเทศและก็ยังมีเรื่องของทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองนะคะเขาก็มีการสืบสานเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพราะว่าในวันศุกร์ที่จะถึงนี้เป็นวันอาสาฬหบูชาแล้วก็วันเสาร์นะคะก็จะเป็นวันเข้าพรรษานะคะซึ่งก็ถือว่าเป็น ประเพณีทางศาสนาที่สำคัญแล้วก็เป็นวันพระใหญ่นะคะที่ทุกคนก็จะได้ถือศีลกินผักถือศีลกินมังสวิรัติทำบุญตักบาตรเข้าวัดฟังธรรมนะคะซึ่งก็เป็นกิจกรรมดีๆที่พวกเราชาวพุทธก็จะได้ดำเนินนะคะเพื่อเป็นมงคลกับชีวิตนะคะใครที่มีความตั้งใจก็ขอให้ประสบความสำเร็จหรือบางคนเนี่ยก็อาจจะ อยากจะงดเหล้าเข้าพรรษานะคะก็ยินดีด้วยนะคะหรือว่าจะเลิกบุหรี่ตั้งแต่ช่วงพรรษานี้เป็นต้นไปก็ยินดีด้วยนะคะขอให้ความตั้งใจเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะมาดูเรื่องแรกกันก่อนค่ะก็เป็นเรื่องของการจัดเสวนาเพื่อเป็นการหาแนวทางในการปฏิรูปร่วมกันนะคะโดยทางเทศบาลเมืองระนองค่ะเปิดเวทีเสวนาเพื่อการปฏิรูปเพื่อนำไปเป็นนโยบายการบริหารราชการระดับประเทศในการปฏิรูปองค์กรต่างๆทั้งสิบเอ็ดแนวทางค่ะเมื่อวันที่แปดกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะเวลา สิบสามนาฬิกาค่ะที่ห้องประชุมสภาชั้นสามเทศบาลเมืองระนองนะคะก็ได้จัดกิจกรรมระดมความคิดเห็นในการปฏิรูปการปกครองรวมกันเพื่อที่จะไปยืน ต่อคสช.นะคะเพื่อนำไปเป็นนโยบายในการบริหารราชการระดับประเทศในการปฏิรูปองค์กรต่างๆทั้ง สิบเอ็ด แนวทางโดยมีนายพินิจตันกุลนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองระนองคณะผู้บริหารข้าราชการนักเรียนนักศึกษาผู้นำชุมชนและก็พี่น้องประชาชนทั่วไปกว่าร้อยคนค่ะได้มารวมระดมความคิดเห็นในครั้งนี้ค่ะ
ในการแนวทาง ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ครับตรงตรงนี้ได้ทุกอย่างนะครับที่ดินป่าไม้เหมืองแร่อะไรได้ทุกอย่าง นะครับตรงนี้โอกาส ทางการแข่งขัน นะครับเราสู้เขาไม่ได้ต้องปฏิรูปก็ว่ากันไป นะครับ แนวทางที่แปดคือ จานดาวเทียม นะครับต้องซื้อได้ดูฟรีๆไม่มี
นายพินิจตันกุลนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองระนองค่ะก็ได้กล่าวว่าในวันนี้เป็นการระดมความคิดเห็นทางคณะผู้บริหารข้าราชการผู้นำชุมชนทั้งสิบห้าชุมชนและบุคลากรทางการศึกษาในเขตเทศบาลเมืองระนองพร้อมทั้งสื่อมวลชนนะคะก็ได้ร่วมกันเปิดเวทีเสวนารวมกันเพื่อที่จะระดมห้าแนวทางความคิดในการปฏิรูปสิบเอ็ดแนวทางนะคะโดยแนวทางแรกก็คือทางการเมืองแนวทางที่สองมาตรฐานทางด้านจริยธรรมของนักการเมืองข้าราชการและองค์กรเอกชน และแนวทางที่สามก็เป็นกระบวนการยุติธรรมแนวทางที่สี่การบริหารราชการแผ่นดินแนวทางที่ห้าเรื่องคอร์รัปชันแนวทางที่หกการศึกษาแนวทางที่เจ็ดโครงสร้างเศรษฐกิจแนวทางที่แปดเป็นเรื่องข้อมูลข่าวสารแนวทางที่เก้าความเหลื่อมล้ำทางการเมืองเศรษฐกิจและก็สังคมแนวทางที่สิบก็เรื่องสิ่งแวดล้อมและสาธารณสุขส่วน แนวทางสิบเอ็ดก็เป็นด้านอื่นๆโดยเป็นการรวม รวบรวมข้อมูลความคิดเห็นในระดับท้องถิ่นเพื่อการมีส่วนร่วมในการบริหารงานแผ่นดินและก็เป็นแนวทางในการยื่นความคิดเห็นพร้อมข้อเสนอความต้องการของพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองระนองนะคะซึ่งแต่ละแนวทางก็ประกอบด้วยประเด็นสภาปัญหาสองแนวทางในการแก้ไขสาม สามข้อเสนอแนะโดยข้อมูลทั้งหมดก็จะนำไปส่งที่ศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปก็คือที่คสกสปปเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาประเทศต่อไปค่ะ
สชที่จะกำหนดแนวทางปฏิรูปประเทศไทย ซึ่งก็ได้มีหนังสือสั่งการให้ทางเทศบาลเมืองระนองได้ดำดำเนินการ เพื่อหาประเด็นแนวทางการปฏิรูป สภาพปัญหา แนวทางแก้ไขปัญหาและข้อเสนอแนะอื่นๆ ซึ่งประเด็นข้อมูลเพื่อการปฏิรูปที่ต้องการในวันนี้ก็คือแนวทางที่หนึ่งก็แนวทางการปฏิรูปทางการเมือง แนวทางที่สองก็แนวทางสร้างมาตรฐานจริยธรรมของผู้บริหารประเทศ อันได้แก่นักการเมืองข้าราชการและหน่วยงานเอกชนต่างๆ แนวทางที่สามก็คือการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม แนวทางที่สี่คือกระบวนการปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดิน เช่นการกระจายอำนาจหรือความซ้ำซ้อนในการทำงานของหน่วยงานภาครัฐ แนวทางที่ห้าก็คือการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน แนวทางที่หกแนวทางการปฏิรูปการศึกษา แนวทางที่เจ็ด การปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจ แนวทางที่แปด การปฏิรูปด้าน ข้อมูลข่าวสาร แนวทาง ที่เก้า การปฏิรูปความเหลื่อมล้ำทางการเมืองและสังคม ส่วนแนวทางที่สิบก็การปฏิรูปด้านอื่นๆครับ
ในส่วนของสิบแนวทางนี้ทางเทศบาลเมืองระนองได้ได้จัดไว้แล้วก็ได้ นำ ข้าราชการและก็ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองระนองทั้งหมดนี้การวางแนวทางนี้เป็นเป็นการวางแนวทางที่ว่าเพื่อที่จะออกมาใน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 รูปแบบอย่างไรบ้างครับ
คือ การรวบรวมข้อมูลนี่ก็ ควรจะเป็น ทุกกลุ่มทุกฝ่ายทั้งภาครัฐเอกชน ภาคภาคสังคมโดยแกนนำทั้งสองฝ่าย ควรจะมีการเข้ามามีส่วนร่วมอย่างนี้ครับ
สำหรับความคิดเห็นในในวันนี้ก็จะสามารถนำไปเสนอทาง หน่วยงานกลางเลยใช่ไหมครับ
ครับครับก็ก็เป็นหนังสือสั่งการก็ทำเก็บรวบรวมข้อมูลสรุปแล้วก็วันนี้ก็ทำ ทำการส่งไปยังจังหวัดก็ส่งต่อไปยังส่วนกลาง ภายในวันนี้ครับให้เสร็จ
ต้องต้องต้องให้เสร็จภายในวันนี้เลยเพื่อที่จะส่งต่อไป
ใช่ครับให้เสร็จภายในวันนี้แล้วก็ต้องส่งภายในวันนี้ส่งจังหวัดภายในวันนี้ครับ
กลุ่มเป้าหมายมีกี่คนครับกลุ่มเป้าหมายในการ
กลุ่มเป้าหมายในวันนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยคนจากหลายๆหลายๆหลายภาคส่วน
เรามีการระดมความคิดเห็นร่วมกัน
ครับเรามาเลยคือเปิดเปิดเปิด
เปิดโอกาส
เปิดโอกาสให้ทุกคนได้มาแสดงความคิดเห็นแล้วก็สรุปแต่ละประเด็นใครมีความถนัดมีความสนใจด้านใดก็เข้าไปอยู่ในแต่ละกลุ่ม
ค่ะก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะที่ทุกคนจะมารวมกันระดมแนวทางนะคะในการที่จะรวมกันปฏิรูปนะคะแล้วก็เป็นนโยบายในการบริหารราชการระดับประเทศกันต่อไปค่ะมาดูเรื่องงานบุญกันบ้างนะคะงานบุญในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาตอนนี้หลายๆคนก็อาจจะมีโปรแกรมว่าในช่วงของวันเข้าพรรษาวันอาสาฬหบูชาที่จะถึงเนี่ยก็จะมีการทำบุญเก้าวัดกันบ้างนะคะเพราะว่าได้หยุดตั้งสี่วันเลยทีเดียวนะคะก็ใช้เวลาที่มีนะคะในช่วงวันหยุดให้เกิดประโยชน์กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะคะโดยเฉพาะเรื่องของวันสำคัญทางศาสนาเนี่ยบางทีในวันธรรมดาเราจะไม่มีโอกาสได้ไปทำบุญได้ตื่นเช้าตักบาตรไม่ได้ไปฟังธรรมนะคะแต่ถ้ามีโอกาสแบบนี้แล้วเนี่ยก็ไปทำบุญตักบาตรฟังธรรมกันนะคะเพื่อเป็น ความเป็นสิริมงคลให้กับพี่น้องชาวพุทธทุกๆคนนะคะในโซนนี้ทางอบจระนองเขาก็มีการร่วมสืบสานเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะโดยเมื่อวันที่แปดกรกฎาคมที่ผ่านมากับเวลา สิบนาฬิกาค่ะที่โรงยิมองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองนายพินิจบุญเลิศรองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองก็เป็นประธานเปิดงานประเพณีเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเทศกาลวันเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พร้อมด้วยพระระนังขมุนีวงศ์เจ้าคณะจังหวัดระนองนายคงกฤษชัดมาลีรัตน์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองนายธนิกุลสุนทรนายอำเภอเมืองระนองพร้อมด้วยผู้บริหารเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองนักเรียนและประชาชนได้ร่วมกิจกรรมค่ะ
ผมจะอาราธนาศีลนะครับ มา ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยคณทายะ ติสรเนนะสห นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทาย
นายคงกฤษชัดมาลีรัตน์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองก็ได้กล่าวว่าเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาก็คือวันอาสาฬหบูชาและก็วันเข้าพรรษาที่จะมีขึ้นนะคะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองจึงได้จัดงานประเพณีขึ้นในช่วงวันที่แปดถึงวันที่สิบกรกฎาคมค่ะที่โรงยิมเนเซียมองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองทางนี้ก็เพื่อให้พี่น้องชาวพุทธนะคะได้ร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาร่วมกันฟื้นฟูร่วมกันอนุรักษ์รักษาประเพณีและก็มีความสมานฉันท์สามัคคีปรองดองเป็นหนึ่งเดียวและดำรงรักษาไว้ซึ่งศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามให้กับเด็กให้กับเยาวชนแล้วก็พี่น้องประชาชนทั่วไปได้รับความรู้ความเข้าใจตระหนักถึงความสำคัญและก็ความเป็นมาของเทศกาลเข้าพรรษาค่ะ
กราบเรียน ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง ท่านพินิจบุญเลิศกับผม นายคงกิจฉัตรมณีรัตน์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนอง ในนามของคณะกรรมการดำเนินงาน โครงงาน จัดงานประเพณี เนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขอกราบขอบคุณท่านรองผู้ว่าการจังหวัดระนองเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการจัดงานประเพณีเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เทศกาลวันเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันนี้ ด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนอง ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการที่จะทำนุบำรุงและส่งเสริมพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติไทยมาแต่โบราณกาลให้เจริญสืบไป จึงได้ดำเนินงานโครงการจัดงานประเพณี เนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เทศกาลเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อทำนุบำรุงศาสนา และบำรุงรักษาศิลปะ จารีตประเพณี วัฒนธรรมอันดีของท้องถิ่น สอง เพื่อให้พุทธศาสนิกชน ได้ร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ร่วมกันฟื้นฟู อนุรักษ์ และรักษาประเพณีอันดีงามของไทย และมีความสมานฉันท์สามัคคีปรองดองเป็นหนึ่งเดียว สาม เพื่อให้เด็กเยาวชน และประชาชนได้มีส่วนร่วมกิจกรรมในเทศกาลวันเข้าพรรษา ได้รับถึงความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักถึงความสำคัญ และความเป็นมาของเทศกาลเข้าพรรษา สี่ เพื่อให้พุทธศาสนิกชน มีโอกาสได้การกล่อมเกลาจิตใจ ให้มีคุณธรรม จริยธรรม ในการดำรงชีวิต ทั้งนี้ภายในงานได้จัดให้มีกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง การหล่อเทียนเข้าพรรษา สอง นิทรรศการเนื่องในโอกาสวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา สาม กิจกรรมแสดงปณิธานในโอกาสเข้าพรรษา สี่ การแสดงธรรมเทศนาของพระคุณเจ้า อบรมให้เด็กเยาวชน และประชาชนทั่วไป ได้รับการกล่อมเกลาจิตใจในหัวข้อ ชาวพุทธควรปฏิบัติตนอย่างไรในเทศกาลเข้าพรรษา โดยพระมหาเจษฎาสิริวัณโณ เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดระนอง ห้า พิธีสมโภชเทียนเข้าพรรษา ในวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ณ โรงยิมเซียมองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนอง หก พิธีถวายเทียนเข้าพรรษา ในวันที่ สิบ กรกฎาคม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ณ วัดป่าชัยมงคล ตำบลบางลิ้น อำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนอง ในการจัดงานครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี จากหลายส่วนด้วยกัน เป็นต้นว่า จังหวัดระนอง กองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า สถานีตำรวจภูธรจังหวัดระนอง เทศบาลเมืองระนอง สำนักวัฒนธรรมจังหวัดระนอง สำนักพุทธศาสนาจังหวัดระนอง ข้าราชการบำนาญจังหวัดระนอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดระนอง พุทธสมาคมจังหวัดระนอง วิทยาลัยเทคนิคระนอง โรงเรียนเทศบาลเขานิเวศ โรงเรียนเทศบาลวัดบรรนันทาราม โรงเรียนสตรีระนอง โรงเรียนวิชัยรัตนาคาร โรงเรียนชาติเฉลิม โรงเรียนอนุบาลระนอง โรงเรียนศรีอรุโณทัย และโรงเรียนหมินซิง ในโรงเรียนเอกชนและจังหวัดระนอง จึงขอขอบพระคุณไว้ณที่นี้
แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณี เนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันนี้ วันเข้าพรรษาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาของประชาชนชาวไทย เป็นวันประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของชาวพุทธ ตรงกับแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดของทุกปี โดยพระสงฆ์จะจำพรรษาณวัดที่ประจำอยู่ตลอดระยะเวลาสามเดือน ไม่มีการออกธุดงค์หรือไปจำพรรษาที่วัดอื่น ตั้งแต่สมัยพุทธกาล พุทธศาสนิกชนถวายเทียนพรรษาภายในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดของทุกปี เพื่อให้พระสงฆ์ได้ใช้ประโยชน์ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ใช้ประโยชน์ในการศึกษาธรรมะตลอดสามเดือน นับเป็นความศรัทธาที่พุทธศาสนิกชนมีต่อพระพุทธศาสนา เมื่อถึงวันสำคัญเช่นนี้ พวกเราในฐานะชาวพุทธจึงพร้อมใจกันทำนุบำรุงศาสนาวัฒนธรรมอันดีนี้สืบไป ผมรู้สึกชื่นชมยินดีที่ได้เห็นพุทธศาสนิกชนมีศรัทธาอันแรงกล้า ร่วมกันจัดประเพณีนี้ขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองที่เป็นหลักในการจัดกิจกรรมหล่อเทียนพรรษา จัดนิทรรศการให้ความรู้ กิจกรรมแสดงปณิธานเนื่องในโอกาสวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา นิมนต์พระคุณเจ้ามาแสดงธรรมเทศนาให้เยาวชนและประชาชนได้รับฟังเพื่อกล่อมเกลาจิตใจ จัดให้มีพิธีสมโภชเทียนพรรษา และพิธีถวายเทียนพรรษา ซึ่งเป็นการโน้มน้าวจิตใจของพุทธศาสนิกชนให้ประกอบแต่คุณงามความดี เป็นคนดีของสังคม การจัดกิจกรรมหล่อเทียนสมโภชเทียนและถวายเทียน นับเป็นการสร้างความสมานฉันท์สามัคคีปรองดองเป็นหนึ่งเดียวของชาวไทย และในฐานะที่จังหวัดระนอง เป็นเมืองชายแดนมีอาณาเขตติดต่อกับประเทศเมียนมา การจัดกิจกรรมครั้งนี้จะเป็นการสานสัมพันธ์อันดีของราษฎรของสองแผ่นดินคือไทยพม่า ดังคำขวัญความคิดการจัดงานที่ว่าหล่อเทียนพรรษารวมใจรวมไทยเป็นหนึ่งเดียว ซึ่งจะส่งผลให้ประชาชนอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างร่มเย็นเป็นสุข
โดยกิจกรรมนะคะก็มีการประกอบพิธีทางซ่งนะคะมีการหล่อเทียนพรรษา มีกิจกรรมการเขียนแสดงปณิธานในโอกาสเข้าพรรษา การแสดงพระธรรมเทศนา การจัดนิทรรศการ แล้วก็ในวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา ก็จะมีการนำเทียนพรรษาที่ล่อนะคะไปถวายที่วัดป่าชัยมงคลตำบลบางรินอำเภอเมืองจังหวัดระนองนะคะนี่ก็เป็นการสืบสานเทศกาลเข้าพรรษาในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองนะคะหลายคนก็ จะได้ไปทำบุญกันนะคะเพราะว่าการเข้าพรรษาก็คือถ้าเป็นสมัยก่อนนี่คือวัดต่างๆเนี่ยเขาจะไม่มีไฟฟ้าใช่ไหมคะก็ต้องมีการถวายในเรื่องของเทียนพรรษานะคะเพื่อที่จะให้พระภิกษุสงฆ์ได้ใช้กันแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนกันนะคะจากเทียนพรรษา ก็ถวายบางแล้วก็อาจจะมีเรื่องของ ไฟฉายต่างๆนะคะที่จะเป็นเรื่องของหลอดไฟต่างๆเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะคะก็ให้บุญกุศลที่ทุกท่านได้ทำไปเนี่ยให้ทุกท่านได้ประสบแต่ความสุขและก็ความเจริญด้วยนะคะในช่วงของวันสำคัญทางศาสนาคิดดีทำดีพูดดีย่อมมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะหมดเวลาแล้วค่ะก่อนที่เราจะจากกันในช่วงนี้เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมได้ไปรับชมการประมวลภาพนะคะบรรยากาศที่สนุกสนานของงานอันดามันคาร์นิวัลอีกครั้งหนึ่งนะคะให้คุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะและเวลาของรายการเล่าข่าวชาวบ้านในวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะก็ต้องจากลากันไปก่อนสำหรับวันนี้ดิฉันวรรณาสุวัฒนเมธากุลจากลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราดูนะครับ เดี๋ยวรอขบวนที่สองนะครับ อันนี้ขบวนแรกมาทิ้งช่วงอยู่พอสมควรนะครับ โอ้โห
พี่น้องประชาชนในขณะนี้
ร่วมขบวนแรกของระนองเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศวันนี้
ขบวนที่เรามีแนวคิดอย่างไรในการ
เป็นวิถีแห่งความสุขค่ะ ก็ในขบวนนะคะก็จะสื่อให้เห็นได้ว่าชัดเจน
จังหวัดระนองนะครับก็คือจังหวัดเราเป็นจังหวัดจังหวัดแรกเลยที่ว่าเริ่มขบวนมาในขบวนแรกถ้าว่าเราติดตามมาตั้งแต่ตอนเด็กนะครับ
ค่ะ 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 แล้วก็มีจังหวัดภูเก็ตนะคะ
ครับ
จังหวัดกระบี่ จังหวัดพังงาและจังหวัดตรังเราเป็นกลุ่มจังหวัดอันดามัน
พังงา อ่า ทั้งหมดจะเข้าสู่ในช่วงของพิธีการนะครับอย่างเป็นทางการสำหรับงานอันดามันคาร์นิวัลสำหรับค่ำคืนนี้ครับ
ค่ะ
กับผมว่าที่ร้อยตรีเชิดศักดิ์ปาเทพผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง ในนามของจังหวัดระนองขอต้อนรับ ท่านประธานและผู้มาเยือนจังหวัดระนองซึ่งประกอบด้วยจังหวัดในกลุ่มอันดามันห้าจังหวัด คือจังหวัดภูเก็ตพังงากระบี่ตรังและระนอง ต้องกราบขอบพระคุณ ท่านไมตรีอินทุสุดเป็นอย่างสูง
ให้จังหวัดระนอง ได้รังสรรค์ปั้นแต่ง ร้อยโยงวิถีชีวิตของชาวอันดามันให้เป็นหนึ่งเดียว
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี โฟร์ ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม ไอ พี เอ็ม กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม ไอ พี เอ็ม คุ้มเกินร้อย
มาเถิดพี่น้องเที่ยวเมืองระนองให้สุขอุรา มาเถิดพี่น้องเที่ยวเมืองระนองให้สุขอุราระนองและไม่ไกลหรอกนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ถึงระนอง ถ้ามาจากชุมพรแวะชมเสียก่อนและที่จอปอรอหินสลักน้ำย่อว่ารอห้าท่านเคยมาเยือนนะ จากจอปอรอไม่ไกลก็อย่าลืมเชียวละ แวะคอคอดกระส่วนแคบสุดของแหลมมาลายู น้ำตกบอกใครแวะชมกันได้อยู่ที่ข้างทางเที่ยวทำพระขยางแล้วมาอำเภอละอุ่น ที่สะพานข้ามคลองมีเกาะน้อยคือซากเรือญี่ปุ่น ออกจากละอุ่นมาดูนกที่น้ำตกปุญญาบาลถึงอำเภอเมืองถึงแล้วเที่ยวชมเสียก่อนไปเที่ยวบ่อน้ำร้อนหาดสมแป้นและฟังเสียงนกร้องเสร็จจากดูปลาพลวงก็ไปบวงสรวงเจ้าเมืองระนองให้ท่านช่วยคุ้มครองและเที่ยวระนองและให้เพลินอุรา เที่ยวน้ำตกเงาถ้าน้ำใสชื่นใจนักหนา ไปดูปูเจ้าฟ้าที่เป็นปูชนิดใหม่ของโลก เที่ยวภูเขายาใครมาแล้วไม่เศร้าโศก ยินเสียงลมโบกดอกยาไว้แล้วใจเบิกบานเที่ยวทะเลกันไหมเอาไปไหมเที่ยวหาดบางเบน ทิวสนหลูเอ็นฟ้าสวยและทะเลสดใส เกาะช้างก็พยายามก็งดงามไม่แพ้ใครใคร หาดประพาสสดใสเคยไปไม่สุขสำราญมาเถิดพี่น้องเที่ยวเมืองระนองให้สุขอุรา มาเถิดพี่น้องเที่ยวเมืองระนองให้สุขอุราระนองและไม่ไกลหรอกนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ถึงระนอง ถึงอำเภอเมืองถึงแล้วเที่ยวชมเสียก่อนไปเที่ยวบ่อน้ำร้อนหาดสมแป้นแล้วฟังเสียงนกร้องเสร็จจากดูปลาพลวงก็ไปบวงสรวงเจ้าเมืองระนองให้ท่านช่วยคุ้มครองและเที่ยวระนอง